ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายวีระพลทองมา ให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ได้มีมติเห็นชอบให้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งนายวีระพลทองมา ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ต่อไปอีกวาระหนึ่ง
ข้าพระพุทธเจ้า ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า จะปฏิบัติหน้าที่ทุกภารกิจอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวปฏิบัติ ร่วมสืบสานรักษาและต่อยอด กิจกรรมต่างๆตามพระราชดำริ เพื่อนำความก้าวหน้า มาสู่มหาวิทยาลัย สู่สังคมและ ประเทศชาติสืบไป ด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ในการนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ทรงพระกรุณาประทานแจกันดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีแก่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีระพลทองมา เนื่องในโอกาสที่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้